ให้มันแต่งอย่างนี้ไม่ได้เหรอ วันหลังกูจะได้แต่งบ้าง ก็สบายๆนะจริงๆกลุ่มฮาร์เลย์เดอะไนน์ของผมเนี่ยก็ผมเพิ่งมาขี่เป็นน้องคนสุดท้องจริงๆกลุ่มเราจะมีประมาณสามสิบคนผู้หญิงห้าคนแต่ตอนนี้เหลือยี่สิบห้าแล้ว
ใช่ ท้องทำไม
ขี่ไปขี่มาออกที่ปล่อยบรรยากาศดีแม่งท้องอีกแล้ว ก็ต้องหยุดขี่กันอีก
กินอะไรกินลม
กินลมไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือยี่สิบห้าลำแต่ตอนนี้เหลือห้าลำแล้วเอ้ยเหลือประมาณ ยี่สิบลำ
ค่ะทำไม
อีกห้าลำสิบล้อไปแดกซะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าขี่กันสบายๆนะอันนี้ก็ขี่ฮาร์เลย์เหมือนกันนะฮะโอเคถ่ายที่ล่วงล่วงเลยมาก ขอบคุณมากฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับเป็นงานบุญงานกุศลยี่สิบบาทนะครับนี่ถือว่าทำบุญนะครับจริงๆแล้วโรงเรียนวัดนวลจันทร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะไปให้
ศูนย์พัฒนาเด็กนะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กนะฮะจริงๆผมต้องยังไงงานนี้ผมพลาดไปนะติดชิงร้อยผมก็ต้องมาเพราะลูกชายผมอยู่ที่นี่สองคน
ใช่ ออดนะ
ฮะ
ก็ต้องมาทำบุญด้วย
หัวค่ำไม่มา
ยี่สิบบาทยังไม่ใส่กล่องนะ
โหน่ง
ให้ลูกชายเอ้าวันนี้เป็นพิธีกรสาวด้วยฮะ
อ่าใช่เนี่ย
เออหนูเห็นหนูเป็นผู้ชาย
โหน่ง
นี่ขนตายาวขนจักรแร้กูอีกเนี่ย
นี่
หนูว่าเป็นกระซ้
นี่โหน่งถ้าโหน่งมาตอนตอนเย็นนะ
ครับผม ครับผมมาแล้วตอนเย็นแม่งตบผมด้วยแม่งไม่ให้ผมเข้า
โมง
ทำไม
ผมขี่แพนทอมมา
และเจอครูสวย
มันบอกไม่ใช่ฮาร์เลย์มันให้ผมกลับ
อ๋อ
ผมต้องไปยืมฮาร์เลย์เข้ามาเนี่ย
อ๋อละ
จริงๆคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มก็ว่าจะมานะฮะ
ค่ะแล้วไง
แต่ทีนี้ติดอัดรายการเป็นต่อกันเลยไม่ได้มา
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นไรงานนี้ก็เลยมีเอ๊ะงานนี้ของขายน้อยเหมือนกันนะ
ค่ะแล้วให้เยอะไหมคะเอาคุณโหน่งลงไปขาย
นะแล้วก็ ไม่ใช่ขายน้อยวันนั้นผมไปที่ไหนนะราชบุรี
ราชบุรีฮะ
ราชบุรีของขายของเยอะมาก
ใช่นะ
แต่ก็ไม่ได้เดินซื้ออะไรเลยเพราะตัวนั้นงานก็ฝนตกด้วย
ค่ะ อ๋อ ที่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเมียไปด้วย
ใช่มีไปด้วยรู้ว่าจะต้องตีตีแตกเลย
ตั้งเป้า
นะจะไปตีมันแตกอยู่แล้ว
ลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นใครยังไม่กินลูกชิ้นนะครับนะฮะอร่อยมากมากนะฮะลูกชิ้นปลากลมๆนะฮะ
เป็นไง อร่อย ฮะ
ค่ะ
นี่ผมกะเลิกงานผมจะซื้อสักประมาณพันหนึ่งเนี่ย
ใช่ จะซื้อเลย
เพราะพรุ่งนี้ผมจะกลับนครนายกด้วยเอาไปยิงนก
ไม่ใช่ลูกกระสุน
แม่งแข็งได้ใจจริงๆลูกชิ้นปลาครับผมเนื้อแดดเดียวผมยังเคี้ยวไม่หมดเลยเนี่ยสักโต๊ะเนี่ย
เด้งต่างหากนะเด้งต่างหาก ทำไมเหนียว
เหนียวจริงๆอร่อยจริงๆเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่าเพราะว่าผมไม่ถนัด
เอาเลยเอาเลย
โอเค
ที่จะมา
หนึ่งบทเพลงนะครับ
เล่นตลกอะไรมากมาย
ช่วงที่คุณโหน่งร้องเพลงนี่ใครจะร่วมทำบุญกับคุณโหน่งได้ได้
ได้เอาได้เลยฮะ
นะอ่านะครับยินดี
อันนี้ถือว่ายี่สิบบาทแล้ว
อ่า
ยี่สิบบาทแล้วนะฮะ
ทีมงานมีมีกล่องไหมครับขอขอกล่องหน่อย
เอาขอให้มีความสุขนะฮะทุกๆกลุ่มนะครับ
กล่องบนเวทีนะเดี๋ยวจะได้เอาตรงนี้ทำบุญกัน
พวกพี่น้องที่รักสองล้อนะครับนะฮะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับนี่ขนาดออกทริปบ่อยลูกหลานยังเต็มเลยขนาดนี้ มีเวลาเอา เอาเหมือนวันนั้นดีกว่านะ <laughs> ผมร้องถนัดเพลงนั้นชีวิต